เลิศอยู่
แห้ง
เมี่ยงหมูแห้ง ตรงนี้เหรอ
ใช่
เอาอะไร
ตรงนี้ได้
ฮะ
พ่อเบาเสียงทีวีให้นิดนึงเลย
ไปนู่นไหม
ทั้งนี้อะไรก็นั่งอย่างเงี้ย
เออให้มันสมพระเกียรติ
ขอ จิบน้ำ
นะ
ใกล้ๆกันดิ
พี่ว่าจะมาเร็ว
กี่ชั่วโมงอยากถึงเนี่ย
อันยังมาเซโย
ไลฟ์ไปไหนนี่
อันนี้แหละ
หรอ
เออ
ไปในไอจีฮะ
อยู่ไหนไหวแล้ว
ไหล ช่วยวางก่อน
เห็นทันมา
ได้ละ
เออ
อะไรครับ
ไม่มีอะไรเราแค่ตั้งเฉย
นี่คนนำมา
จาน
ขอ
ไปไหนฮะ
เข้าห้องส้วม
อ้าวแล้วก็
ล้างมือ
อ้าวเดินไปเลย
อะไรเร็วรีบมา ครับพี่หญิงคุยก่อนนะ
อันนี้คือทุกคนก็เห็นแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
คนจะไปก็ต้องไป
เฮ้ยฉันต้องปั่นก่อนแป๊บนึง
ว่ายังไง
เดี๋ยวฉันไป
เขาบอกว่าพี่ยินวันนี้ทรงผมเท่จังเลย
ล้างมือก่อน อืม
ก็ผมมันยาวไหม
ใจที่สุดออกได้ปะ
ผมอ่ะอืมได้
ผมมาอื้ม แต่ยาวพอจะมัดใจคุณหรือเปล่าเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เริ่มแล้วเหรอ แม่เปิดนี้ให้หน่อยดิจะเข้าไปดูในคอมเมนต์
ยังไม่เสร็จจะแดกอุ้ยโทษค่ะ
เออเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวไปล้างให้ เลยนะเลยนะป้า
ยังไม่เสร็จจะกินต่อ
แป๊บนึงนะป้า
มึงนั่งข้างนอกกูกินข้างใน
เดี๋ยวเราพี่ออมมา
อืม
เขาพิมพ์มาว่าอะไรกันบ้าง
เขาบอกพ่อหล่อมากมันเป็นพ่อพี่หันนะ
<laughs>
<laughs>
พี่บอกว่าเชื่อไหมที่ป้าบอกทำ
ส่งน้ำมือวะ
สมคำล่ำลือเหรอ
ส่งคำล่ำลือ
ไม่หยุดไม่อยู่นิ่ง เปลี่ยนแล้วด้วยอ่ะ
นั่งเลย
ใช่วันนี้เราจะมา <coughs> Happy Anniversary
ไหนโทรศัพท์
2 ปี
อ่ะพี่ออมมาแล้ว
หมูยอ Come on
ไปนั่งนั่งอะไรกัน
Come on baby
พูดดีไม่ไหว แป๊บนึงฮะ
เก้าอี้ที่ทำให้คุณพูดว่ากินข้าวเป็นการรับประทาน
กินเลย
รับประทานเหรอ
หลังตรง90องศา
สุดๆแล้วก็ต้อง
ต้องมีผ้าเช็ดหน้าคือแบบ อ่ะมาเรามาคุยกันเรื่อง
เขาบอกว่าวันนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วพวกเธอคือ ได้ชื่อด้อม ก็คือว่ายอ รวมๆแล้วเป็นหมูยอวันนี้ครบรอบ2 ปีแล้วพวกเธออยากจะอวยพรอะไรให้แบบแฟนๆบ้าง
ก็
ไหนอะ
นั่นแหละฮะ
อ่าน
ได้ชื่อด้อมแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย เผลอๆแป๊บเดียวก็
เกิดตอนกี่โมงนะ10 โมงหรือบ่ายโมงวะลืมแล้ว
จำได้ไหม
จำได้
บ่ายๆปะ
ไลฟ์
มันเกิดกี่โมง
เผลอๆแป๊บเดียวก็ใช้ ชื่อนี้มา2 ปีแล้ว
เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นั่นแหละฮะ
ก็ดีใจครับดีใจที่ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ รู้สึกดีที่ทุกคน ได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้รู้จักมิตรภาพดีๆครับจากด้อมหมูยอแห่งนี้นะฮะ ครับ
อ่ะพี่อินล่ะ
ของป้า
ก็
เอาไปปั่น
นั่นแหละไปไปมามามันก็ ไอชุมชนใช้คำว่าชุมชนละชุมชนหมูยอนะครับก็2 ปีแล้ว2 ปีแล้วมันเป็นเร็วที่ แป๊บๆเลยอะรู้สึกว่ามันเพิ่ง เหมือนไม่นานนะเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันก็กินเวลามา2 ปีแล้วก็รู้สึกว่า ชุมชนแห่งนี้นะครับก็ มีมิตรภาพที่ดีๆมากมาย แล้วก็รู้สึกว่าชาวหมูยอทุกคนก็น่ารักนะแล้วก็มี connection กันเองอะไรเงี้ยก็น่าครับรักกันนานๆแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆครับตามเท่าที่มีความสุข อือฮึ ไปอีกแป๊บนึง40นี้ไม่เอานะ เร็วเร็วไปปะเร็วไปเหรอ
เร็วไป
เจอกันอีกทีก็หัวล้านนะบอกเลยน้องเอ้ย
เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยค่ะ แบบพลังหมูยอคือที่สุดของงี้
ก็เห็น แฮชแท็กตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะที่เขาแบบมาคิดชื่อกันว่า
อ๋อจริงเหรอ อ่า
จะเตรียม อะไรยังไงก็เฮ้ยเราก็รู้จากตรงนั้นเหมือนกันเฮ้ย2 ปีแล้วเหรอ
ถือว่าเร็วเนาะ
เร็วก็
เพราะว่าหลังจากที่ซีรีส์จบได้ไม่กี่เดือนเองนะประมาณเดือนนิดๆก็มาเลย
ถือว่า อืม
ชื่อด้อม
ครับ
ต้องเติมยศวะ
ไม่มันอาจจะต้องไล่เป็นบั้งไป
เฮ้ย อ่า
เติมยศให้เป็นแบบบัง
เอาไม่เป็นอย่างนี้ Ultimate หมูยอ
ยังไง ก็คือ2 ปีแล้วอะเหรอเป็น
ภาคต่อ
up level ขึ้นเหรอ
Ultimate เป็นพัก เป็นวิวัฒน์อีกขั้นหนึ่ง
วิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่ง
อัลติเมท
Ultimate หมูยอ
เวลาต่อไปไปพูดชื่อด้อมก็
เอ่อเอา
ด้อมอัลติเมทหมูยอนะครับ
Ultimate หมูยอ
เห็นไหมล่ะ
อย่าพูดเล่นๆแหละไอ้หมูยอก็มาจากการพูดเล่นๆแบบนี้แหละเอาจริงนะ 8-9 พันคนที่อยู่ตรงเนี้ย
ไปแล้วนะ
เอาจริงนะอัลติเมทหมูยอแล้วนะ
เออ เขาจะเป็นหมูยอแล้ว
ได้ปะ
เขาบอกว่าเดือนนี้ มีอีเวนต์ให้ติดตามเยอะไหมคะ
เดี๋ยวปะ2 หรือ 1
ที่ confirm มาแล้วก็3ใช่แต่เราก็ประกาศไปแล้วไง
ค่ะ <coughs> ก็นั่นแหละฮะ
เขาบอกว่า
ประมาณส่ง
ดีใจจังเลยค่ะมียศมีตำแหน่งแล้วค่ะ
ก็ยินดีครับชาวอัลติเมทหมูยอด้วยนะครับ
เออ
อยู่ครบ2 ปีรับยศ
เฮ้ยถ้าปีที่3ก็ต้องมีอีกเหรอ
Mega Ultimate หมูยอ
เฮ้ยไปเรื่อยๆเหรอ
เชื่อไปตามหน่วยฟิสิกส์เลยป่ะเนี่ย
<laughs>
แบบอยู่เมกา
Mega
เออไปกำลัง <laughs> เออน่าสนใจน่าสนใจ ก็มีแว็บ ไปเที่ยวบ้างกลับมาบ้างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวถึงเวลา
เออ
ก็ถึงเวลาของพวกเราก็กลับมารวมตัวโดยไม่ได้นัดหมายครับ
เออ
วัน เราจะตั้งชื่อวัน
เป็นวันรวมตัวเหรอ
<laughs> วันรวมตัวของหมูยอกลับมารวมตัวโดยไม่ได้นัดหมาย
เออ เออเดี๋ยวมันต้องมีแหละ
หมูยอทั้งหมด 8,900 คน
โอ้อุ้ย ไม่ได้สิ
เราว่า
มัน
เป็น <laughs> เราอ่ะอืม
เราผมเป็น เราสองคนเป็นศาสดา
เออ
เอา
คุณดอยเขาไลฟ์สดอยู่นะ
เอา เอา ไอคนสวน
ว่า
คุณดอยคุณดอย
ครบ4 ปีหมูยอใส่ชุดคุยเลยไหม
อุ้ย เรียนจบเหรอ
ก็เป็นหมูยอ ปริญญาตรี
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<laughs> เออเห็นไหมล่ะ
หาไปเรื่อยครับ
หาไปเลยก็ได้
ศาสนาหมูยอ
เขาบอกว่าไปพักผ่อนกันมาเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
เหมือนไม่พักอะจริงผมเหมือนไม่พัก
ทำไมอ่ะ
เพื่อนมันจัดตารางเที่ยวแบบ
แน่นเหรอ
ยิ่งกว่ากูถ่ายซีรีส์อีก
<laughs> คือได้ข่าวว่าตื่นเช้าเลยเหรอเช้ามืด
เออตั้งแต่ เริ่มอะ <coughs> เริ่มตื่นตั้งแต่กี่โมงวะ7 โมง
โอ้โห
ไปขึ้นเรือ9 โมง ขึ้นฝั่ง4 โมง
อืม
เที่ยวกัน <laughs> ที่กินข้าวมีเวลาพักแป๊บหนึ่งกินข้าวต่อแล้วก็ไป ร้านอโคจรต่อ
โอ้โห
<laughs> ยาวยันตี 4 ตี
ยาวเลย
5 ไม่ต้องนอน
พี่บอลล่ะเป็นไงบ้างได้สัตว์ตัวไหนกลับมาบ้านบ้างฮะ
มันเป็นสัตว์แบบ ที่ มันก็เชื่องนะ
เออ
แล้วก็แบบดูเขินๆดูเก่งๆอย่างเงี้ยไม่รู้อะ
เขาเขินเธอเนาะ
เป็นหลาย
ไม่เป็นไรไม่
เขาดูเขินเธอ
หลายหลาย
เป็นไร
นะที่เธอถ่ายรูปลง
ชนิดหลายสายพันธุ์
มันคือที่ไหน
มันคืออยู่พัทยา
พัทยาสวนนงนุช
อะไรวะ สวนนงนุช
อ๋อ
เออ
ก็ไปสวนนงนุช
แบบ ประทับใจในการจัดวางนะ
อืม
ม้าลายเนี่ยก็คือม้าลาย100
เออ
ตัว เป็นละแวกนั้นแหละเป็นดงที่เขาอยู่แล้วก็กวางเนี่ยก็กวางอีก200
เออ
ตัว
200เลยเหรอ
ไม่ได้วางค้ากันอ่ะเป็นกวาง ม้าลาย ควายไดโนเสาร์
คาไปหมดเลยเหรอ
ไม่ พันธุ์เดียวกันอ่ะม้าลายก็คือม้าลาย
อืม ทั้งแถบเลย
ม้าลายเลย ม้าลาย
<laughs> แต่เป็นตัวนิ่งๆเลย
แบบ
นี่ได้เอาศาลเจ้ามาตั้งอ่ะ <laughs> เขา
ก็คือฉันไหว้นะ
อ๋อตอนแรกก็
เขา
เออ
นึกว่าอะไร
เขาเชื่อแล้วนะว่ามึงเอา
ที่พี่บอลถ่ายเออฉันก็คิดว่าเอ้ยเอาละเป็นสารละ
ม้าลาย
อ่ะฝากแบบสุดท้ายหน่อยจ้า
ฝากไว้นะครับก็เร็วๆนี้ ไว้ นั่นแหละ
อุ้ยเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรอก็เราติดตามแล้วกันเนาะ
ก็เราติดตามก็เร็วๆนี้แหละมันจะถึงเวลาที่ทุกคนกลับมารวมตัวโดยไม่ได้นัดหมาย
เออ มันก็ใกล้แล้วเนาะ
กินไม่เป็น
ก็รอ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 
แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อวันนั้นไว้ให้
เออ
แล้วก็
ห่างมัน
ภาวนาช่วยผมด้วยนะครับ
ไม่
เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อ้า
ไม่ว่าเรื่องอะไร
ถูกเรื่องเหรอ
อ่า
กระเพาะ
ทุกคนส่งพลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ผมต้องการกำลังใจแบบ
อืม
สุดๆ
อืมกำลังใจก็อยู่ข้างๆป้าแหมพี่โอ
ภาวนาให้ผมด้วยนะฮะ
งงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่วอจะไปเป็นทหารเนี่ย
เฮ้ย
จะจับใบดำใบแดง
กูจะจับทำไมกูเรียนรอดอ
<laughs> อายุ28แล้วจะเป็นอะไรอีกเหรอ
เหมือนดาราเกาหลี
รับราชการทหาร
เอาราชการทหาร มีอะไรฝากถึงแฟนๆอีกไหมฮะ
ก็ นั่นแหละขอบคุณอย่างที่พูดไปก็ทุกๆครั้งนี่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
นะคนมาดูเป็นหมื่นแล้วนะ
อยู่เป็นครอบครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนุกดีครับมีสุขมีทุกข์มีเศร้ามีอาทิตย์ใช่จันทร์อังคารไปเรื่อยๆครบแฟะไปเรื่อยๆก็2 ปีแล้ว
เออ
น้ำเปล่า
น่าดูงงอะ
ภาวนาให้ผมด้วยนะฮะ
ไอ้วอไม่ต้องเกาะหรอก
นี่ไง
เนี่ย
อ่ะพี่ออพูดส่งท้ายหน่อยฮะให้กับแฟน
ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ2 ปีแล้วมันเร็วมากนะ
ไก่อ่ะ
คือไม่คาดคิดมันเร็วเพราะว่า
ที่มันกินตอนเย็น ไม่
คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องนับวันหรือว่าต้องนับเวลาว่าเฮ้ย มันตอนนี้มันกี่ปีแล้ววะเมื่อไหร่จะ
อืม
ๆอืม
จบอะไรแบบเนี้ยคือเราอยู่ด้วยกันแบบความสบายใจไปเรื่อยๆจนมันผ่านวันเวลาไปจนเราไม่
เท่านึงเราแก่แล้วอ่ะเขายังจะนับแบบ ครบรอบ5 ปี10 ปีหมูยออยู่ไหมอ่ะถ้าวันหนึ่งเราแบบ
ถ้าเกิดอยู่ในคอมมูนี้นะครับแล้วมีความสุขคุณอยู่ได้เรื่อยๆตลอดไปเลยก็ได้
เนาะ
มันอาจจะเปลี่ยนไป
อ่า
แบบไม่ใช่ด้อมที่มาตาม พวกเราแล้วก็ได้อาจจะเป็นด้อม
อืม
ของเราที่มันไปทำอะไรอย่างอื่นมีอะไรอย่างอื่นให้ทำหรือว่าแหล่งรวบรวมคนที่มีอะไรเหมือนกันหรือว่า
อย่างอื่น ที่จะต้องมาเจอกันทุกๆปีอะไรเงี้ยเหรออุ้ยน่าสนใจเนาะ
มีความสุขใช่มีความสุข ที่ทำสิ่งเหล่านี้ครับก็
เออ
อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆตราบเท่าที่มีความสุขนะ
นี่จะรอดู 100 ปีหมูยอ
อยู่ไหมอ่ะ
ไม่ฉันน่าจะอยู่ปะวะ
ฉันไปแล้ว
บางคนอาจจะอยู่ตัวผมก็ <laughs> คงอาจจะไม่อยู่
<laughs>
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดจะยังอยู่กันก็เดี๋ยวทำรูปปั้นทิ้งไว้ <laughs> เป็นแบบศาสดาเลย
เออ จริง
ผมอาจจะอยู่
โอ้พี่ว่าอยู่100 ปีเลยเหรอ
ผมว่า เอาสัก400 470ก็พอ
หมูอมตะเหรอ
แต่เดินไม่ได้ตั้งแต่80นะ
เออ
อีก300 ปีคือนั่งอะ
ไม่เป็นมนุษย์ไซบอร์ก
อืมเป็นไปอีก
อ๋อ
ไปเรื่อย
โอเค
อืม
อืม
ไปยังไงก็ฝากติดตาม
ไม่รู้นะ
เออยังไงก็ฝากติดตามมาแน่ ช่วยกันทำให้มันมาด้วย
มาแน่
เพราะว่าผมอะ
ครับ
ใช่เพราะว่าพวกผมอ่ะ
อืม
ตั้งใจสุด
อ่ะ
ๆมาหน่อย
มาหน่อยช่วยภาวนากันหน่อย
ใช่ภาวนากันหน่อย บ๊ายบายไปละ
บ๊ายบาย
พา
บาย
บรรดาไปก่อน
บายฮะ